สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาเลยครับ วันนี้เราก็มา รำลึกความหลังกันว่าทุกคนจำได้ไหมว่า มันมีกล่องสุ่มอนิมา คาอ่านว่าอนิมาคาใช่ไหม CUTEBUTNOTWEAK นะครับ กูน่ารักแต่กูไม่อ่อนนะเว้ย wave 1นะครับ ตอนนี้ wave 2เข้ามาแล้วว้าวเพิ่งได้ของมา เมื่อกลางอาทิตย์นะครับ พอดีเห็นในภาคีสะพานเหล็กนะครับ เขาซื้อคนละบล็อกไง อยากได้บ้าง ก็เลยสั่งไปนะครับ เราดูอันที่หนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ wave 1นะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ มีเสือ มีก็อดซิลล่า มีหมู มีชิบะอินุนะครับ มีเพนกวิน แล้วก็มีกระรอก เอ๊ะกระรอกหรือแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์นะครับ อ๋อ มันมีชื่ออยู่แล้ว เจไทเกอร์ก็อดซิลอง พิกัน ชิบะเคิล DM Express นะครับแฮมสเทเรโอแฮมเทโร แล้วก็อันนี้เป็นตัว secret ของ wave 1นะครับ เลนยินนะ ผมก็มีทั้งหมด 4 กล่องของ wave 1ก็มีเพนกวินน้อย นี่นะครับที่ทำคลิปไปให้แล้ว นี่คือเพนกวินนะครับ ก็ไปดูคลิปหลังๆก็ได้ แต่ว่าต้องรื้อกันหน่อยนะ เพราะว่าหลายปี แล้วก็นี่นะครับ เจ้าหมูพิกุล นี่นั่นเองนะครับ ก็ ซีรีส์2นี้เราแค่จะ unbox เฉยๆ แต่ยังไม่แกะข้างในนะครับ เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไร แต่ว่าไอ้สองอันนี้ มาแกะให้ดูฆ่าเวลาก่อน แป๊บเดียว แป๊บเดียว ผมแกะไว้แล้วว่าตัวที่ผมได้ ในหนึ่งกล่องมีอะไรบ้างเอางี้ดีกว่า ในหนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมี ตามนี้ ที่ผมได้นะครับ น้องแฮมเทโร่นี่นะครับ ผมได้แฮมทาโร่คู่มือเป็นยังไง คู่มือเดี๋ยววางอีกทีคู่มือหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับงี้ ฮะ ก็คือมันจะบอกว่าไอชิ้นส่วนเนี่ยมีอย่างละเท่าไหร่มีอย่างนี้2ชิ้นอย่างนี้1ชิ้น อันนี้มี4ชิ้น อะไรไม่รู้ แล้วก็มี2มี2เนี่ยนี่คือคู่มือการประกอบ กับ ชิ้นส่วนที่มีให้นะครับพอบอกชิ้นส่วนปุ๊บ ชีวิตต้องมานั่งประกอบแบบนี้ นะจ๊ะ เหมือนกันดั้มเลย แต่ว่าเขาแยกสีมาให้นะครับ โอเค แล้วก็หน้าตาออกมาเสร็จแล้วแบบนี้แฮมทาโร่ก็จะเข้าไปนั่ง แบบนั้น อันนี้คือทั้งหมด มาดู อันนี้ก็จะมีกล่องใส่น้อง แฮมทาโร่อยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้กล่องมันไม่ใสมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้คือการ์ด ที่เขาแถมมาให้นะครับในตัวที่6แฮมสเทโล เนี่ยไพลอต อ่านว่าอะไรชู DF แล้วก็เป็นภาษาจีน ซึ่งไม่มีคำแปลอยู่แล้วถ้าอยากแปลก็แคปแล้วก็ไป Google Translate ได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ผมได้แฮมทาโร่นะ อันนี้ชิ้นส่วนหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเขาอยู่ใส่ซองมาให้ โอเคเดี๋ยวเราจะกองไว้ก่อนวับ เถิบซ้ายเถิบซ้ายเถิบซ้าย จบส่วนกล่องนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะได้นี่แหละชิบะนะครับช่างมัน wave แรกต่อมาเราไป wave 2กันเพนกวินหลบ หมูหลบ โอเค ตอนนี้เรามา wave 2นะครับ wave 2หน้าตาเป็นยังไงกล่องสีเขียว นี่นะครับชื่ออนิมคามการ wave 2นะครับกูน่ารักแต่กูไม่อ่อนนะ ก็ข้างหลังเอาด้านข้างก่อนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแพนด้า อันนี้ตัวอะไรไม่ทราบไม่เห็น อันนี้แค่ขาเฉยๆอ๋อแล้วก็นี่อ๋อนี่แขนอันนี้คือน้อง กระต่ายเขียว ที่เป็น secret แล้วก็อันนี้ก็คือแมวมั้ง แมวแหละ แล้วก็กอริลลานะครับนี่กอริลลาโคตรเท่ ส่วนนี้คือมีทั้งหมดกี่ตัวก็คืออยู่ในนี้แต่ดูข้างๆก่อนนะ ก็จะมีกระต่ายธรรมดาแล้วก็น้องเต่า นะจ๊ะ มี เครื่องหมายอะไรนู่นนี่นี่นั่นนะ ต่อไปดูข้างหลังเอาข้างหลังไม่มีว่ะเอาเป็นกล่องแบบนี้วะ เรามาดูกันว่า ชุดนี้เขานับต่อเลยนะครับเป็น7 8 9 10 11 12ก็จะมี Fully Cat ก็คือน้องแมว มี What the Hare เป็นกระต่ายนะครับ มี Pandas นะแกะ Panda ก็อันนี้ Chippy Rearer นะครับเป็นแกะนะครับแล้วก็มี เกียริลล่าก็เป็นของส่วน Secret เป็นอ่านว่าอะไรกิวเมา เป็น Secret ของกล่องนี้ก็คือกระต่ายเขียว ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าได้หรือเปล่าไป แกะกล่องดูข้างในกันเลย แกะอย่างเดียวนะครับยังไม่ประกอบนะวันนี้ ชีวิตก็จะ ประมาณหนึ่ง อ๋อราคาที่ได้มาอยู่ประมาณ221ถึง22ประมาณนี้ บางที่ก็อาจจะแพงกว่าก็แล้วแต่ครับ เรียบร้อยผมได้มาจากร้าน อาตง เพราะว่าดูภาคีสะพานเหล็กก็เลยสั่งร้านอาตง เรียบร้อยนะครับในกล่อง มีทั้งหมด6บล็อก6กล่อง6ตัว ก็เดี๋ยวมา ดูกันว่าได้อะไร นะจ๊ะ ไปกัน กล่องไหนดีกล่องไหนก่อนกล่องซ้ายนี่กล่องกลาง ชอบกล่องกลาง นี่นะครับ หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเหมือนกันกับ เวอร์ชันแรก ใช่ไหมใช่ไปดูซิ นี่ เทียบกันแบบนี้ ซ้าย2ขวา1นะครับหน้าตาเหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียว โอเคข้างๆก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ข้างหลังก็แค่เปลี่ยนเป็น คนละเวฟก็เท่านั้นเอง อ่าฮะ ประมาณนี้ โอเค อีเวฟแรกลงไป มาลุ้นกันเลยว่าได้ อะไร ต้องทำเหมือนเขาปะ ทำทำไมไปเลยลุย แกะตูด ในซีรีส์ที่ผมอยากได้ก็คือกระต่ายเพราะว่าผมเกิดปีกระต่าย ไปจ้ะ อุ้ยสีส้มสีส้ม สีส้ม สีส้ม สีส้มคืออะไรถ้าสีส้มเป็นไม่ได้ก็คือ จริงไหมเนี่ย สีเขียวเลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ขอดูก่อนนะจ๊ะ ในนี้คืออะไร ไม่เห็น ไปดูคู่มือเลยทีเดียววับ วับโอ้ได้น้องแมวนะครับ กล่องแรกได้แมวก็คือ7 Fully Cat นะ นี่นะ7นี่นะครับได้แมวนะครับผมไปต่อเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อน มันเก็บยากไง อ่าฮะ กล่องแรกได้น้องแมว โอเค กล่องแรกนะอยู่ตรงนี้นะกลางนะได้น้องแมว เดี๋ยวดูว่าจะสุ่มเป็นอะไรอ๋อมันหันหลังว่ะ อันนี้ไปตรงนี้ อีเมลอยู่นี่อีเมล กล่องนี้ ปึก เป็นสีเขียว อย่าบอกนะ ว่า secret อย่านะ โอ้อันนี้คือน้องแกะนะครับ ได้แกะหมายเลข10ก็จะเรียงเป็น7 10แบบนี้ โอเค เอากลับไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันอีกที หนึ่ง ก็เป็นคนขี้เกียจประกอบเน้นซื้อ ไป ต่อมา เอาอีกแถวนะแถวนี้ กล่องนี้ คิดว่าจะได้ secret ไหม ต้องไปลุ้นกัน เช่เอาวะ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 หรือเต่า เต่าหรือเปล่าเต่าหรือกระต่าย เฮ้ยเฮ้ย โอเค secret ครับผม ได้แล้ว secret นะครับ instruction manual โอ้ยได้กล่อง secret ด้วยเชี่ยสวย ไปดูข้างในว้าวเป็นเหมือนทำเหมือนหยกนะครับ กล่องเหมือนหยกนี้กระต่ายหยกว้าว โคตรเอาว่ะ โคตรเอาอย่างสวยอะ นี่นะฮะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สู้ๆนั่น ก็ต้องไปลุ้นกันว่าในกล่องนี้อะไรหายไป ผมได้ secret แล้วสบายใจ ไปหนึ่งเปลาะ อ๋อดวงดีเว้ย ดวงดี เดี๋ยวให้ดู สีของชิ้นส่วนหน่อย นี่นะครับสีชิ้นส่วนทำเหมือนหยกเลยสีเหมือนหยกเลยนะฮะ สวยมากเอาแค่นี้ เดี๋ยวค่อยประกอบให้ดู โอ้ ดีใจ แต่ว่ากดลงไปก่อนนะ โอเค เมื่อกี้หยิบกล่องตรงนี้อันแรก ได้แล้วฮะ secret แยกไว้ก่อน ต่อมาเรียงไปเลยพอได้ secret แล้วสบาย ตอนนี้นะครับครึ่งทางแล้วได้แมว ได้แกะได้ secret ทะแยงมุมแบบนี้วับ ที่ไม่อยากให้หายไปคือแพนด้า คิงคองนี่ไม่เอาก็ได้ มันไม่ค่อยสวย ไป ดูแต่ว่าไม่ได้ก็อดซิลล่าของซีรีส์ที่แล้วนะถ้าได้ก็อดซิลล่าซีรีส์ที่แล้วอ่ะ ก็มาเล่นกับคิงคองได้เป็นคิงคองแพนด้าไงโอ้ยอันนี้เขาบอกเลยว่าเต่า ต้องดูไหม เต่ากับเต่า วับนี่นะครับ น้องเต่ามาแล้ว ก็แบบนี้เหมือนกัน แต่ ประกอบง่าย มีแผ่นหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่บอกด้วย มันเหมือนใครอ่ะ ก็ไม่เหมือนใครนี่เต่าก็คือเต่า โอเคเหลืออีก2กล่องนะครับจะได้ ตัวอะไรจะขาดตัวอะไร เรียบร้อย การ์ดมาเอาแค่การ์ดเดียวอ๋อ คิงคองว่ะว้าว นี่คิงคองแม่งฟังอันนี้ด้วย อะไรนะ headgear headset สวยดีนะครับ คราวนี้ก็เหลือแค่แพนด้ากับกระต่ายเทา ซึ่งผมอยากได้แพนด้า นี่นะครับหน้าตาคิงคอง instruction manual สวยดีแฮะ ก็คือประกอบยังไงให้ได้อย่างนี้ อ่ะดูดิ อย่าลืมนะไปสั่งกันได้ โอเค แพนด้ากระต่ายแพนด้ากระต่ายอยากได้อะไรอยากได้อะไรอยากได้อะไรนี่ ขอแพนด้า ขอแพนด้า ขอแพนด้าไอ้น้องแพนด้าอย่าให้มันหายากไอ้น้อง โอ้เหมือนเห็นสีเขียวโอเคผมเห็นแล้วเป็นแพนด้าครับ โอเคกระต่ายธรรมดาผมก็จะหายไปนะผมได้แพนด้าโคตรเท่ แพนด้า สวยจริง09นี่นะครับ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคู่มือประกอบมัน ไม่มีจริงหรือ นี่นะฮะ แพนด้าเข้าไปนั่งโดยกลางออกปิดปุ๊บปิดปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ จบ อ่ะดูกล่องแพนด้ากันว่ามีคู่มือประกอบไหม อ๋อ มันไม่ให้ประกอบแล้วว่ะ ผมก็ว่าทำไมมันถึง ให้คู่มือมาแบบนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับถ้าใครดูมาถึงตอนท้ายนะ เขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลย1 2 3 4เนี่ย ตัวหลังแขนขา ที่ขับ แบบนี้เลยนึกว่าประกอบเหมือนอันแรกอันแรกมันให้ประกอบไง เนี่ย นี่คือ01เว้ย01มันให้มาประกอบแบบนี้เลยเว้ย อ่าฮะโคตรเดือด แต่อันนี้คือ02เว้ย แม่งให้มาเป็นแบบกูประกอบมาให้แล้วว่า เนี่ยขา นี่ข้างหลัง อันนี้ก็คือ แขน แล้วก็ตัวเว้ย แค่ คืออารมณ์แบบ แป๊บเดียวอ่ะต่อได้เลย ไม่ต้องไปนั่งเครียดเหมือน เวฟแรกอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยสำหรับวันนี้ ก็คือได้ Secret 1ตัว โอ้ไม่เกี่ยวนี่เว็บแรก แล้วก็ไม่ได้น้องกระต่ายตรงกลางน้องกระต่ายตรงนี้นะครับ เสียดาย what the hair แต่เท่โคตร แต่ได้อันนี้มาครับกิ้วเหมาโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ กูไม่น่ารักแต่กูโคตรเก่งเขาเรียกว่าอะไรนะ cute but not weak น่ารักแต่ไม่อ่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะบ๊ายบายบ๊ายบาย